สวัสดีครับ ตอนนี้ตอนที่สองของการสร้างกระสวยเรือ สำเภา ท้ายญวน <coughs> อย่างนี้คือในหน้าเพ กองเรือมันจะออกมาอย่างนี้หน้าเพกองเรือ นะฮะหน้าเพ ที่เขาเขียนว่าหน้าเพกองเรือน่ะ เนี่ยเราก็มันจะอยู่ตรงนี้ครับหน้าเพ ถ้าเราไม่รู้หน้าเพเราจับหน้าเพไม่เป็น หรือเราเขียนแบบออกมาแล้ว เราสร้างแบบมาแล้วแต่เราจับหน้าเพไม่ได้ ไม้ที่เราเลื่อยมาเสียหมด นะฮะ จะเป็นเรือใหญ่เรือแต่เรือเล็กไม่มีปัญหา เรือเล็กนี่ลำหนึ่งค่าไม้ไม่มีกี่ร้อยหรอก นะช่างมัน นี่ถ้าเรือใหญ่ขนาด4 วา 3 วา 5 วาอะไรเงี้ยถ้าเราไม่รู้จักวิธีการจับหน้าเพ นะหน้าเพของกองเรือเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้หน้าเพมันจะแฉกลงไป ตามรูปเรือนะฮะ ถ้าเราตัวนี้เราจับไม่ได้เราเลื่อยไม้ก็เสียหมดจะกี่ตัวก็เสียหมด นะครับอธิบายฟังอย่างนี้นะ อันนี้กงผู้ท้ายก็เดี๋ยวว่าอาจจะอธิบายฟังว่าไอเรือ ซึ่งเราจะมาตกแต่งทีหลังขึ้นกระดานไปแต่งไปขึ้นกระดานใส่เสียบไปขึ้นกระดานเสียบไปเพราะว่าอันนี้ มันตัวอยู่ใน คงแต่จริงๆนะถ้าจะทำเรือจริงแล้วอันนี้มันต้องให้ได้กันหมดเลยใหญ่ตัวนี้ใหญ่กับเพื่อนนะต้นทางน้ำนี่ใหญ่กับเพื่อน นะต้นทางน้ำนี่ใหญ่กับเพื่อน ก็อธิบายไปอย่างนี้แต่เดี๋ยววันนี้ ปูพื้น ปูพื้นของไอ้คือเดี๋ยวก็มี สเต็ปต่อไปเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆหลานๆและเพื่อนๆที่รักงาน เรือจำลอง ครับวันนี้จะขึ้นกระดานแผ่นแรก นะฮะ ก็ นี่ครับ กระดานแผ่นแรก มันจะบอกวิธีการเว้าว่าแผ่นแรกมันจะเว้ายังไง มันเว้าแบบไหน นะ คือกระดานแผ่นแรกเนี่ย ตำหลักเราต้องเว้านิดนึง บางคนก็ว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ ไอ้แผ่นกระดานแผ่นแรกมันขึ้นยังไงมันขึ้นยากเหลือเกิน ความจริงมันไม่โยกไม่ยากอะนะ ความจริงไม่โยกไม่ยากแล้ว คือเราต้อง mark <coughs> นี่เราต้อง mark ไอ้นี่ก่อน mark ไอ้ บ้าตัวเนี้ยเนี่ยเราเด่นมา หัวเรือมันจะบิด ปรื๊ดไปอย่างนี้เลย นะบิด เราจะทำยังไงพอบิดปุ๊บ มันจะไอตัวสุดท้ายมันจะต้องกระเดิดขึ้น นะตัวเนี้ยกระเดิดขึ้น จะทำให้ไอแผ่นที่สองที่เราขึ้นไปเนี่ย มันจะขึ้นยาก นะมันจะกระเดิดขึ้นไปเรื่อย เพราะฉะนั้นไอตัวแท่นแผ่นแรกเนี่ยเราต้องควรจะเว้าออกมา เห็นไหม ควรจะเว้าออกมาอย่างเงี้ย พอมองออกไหม แล้วออกมา เดี๋ยวกระโถนปากแต่ แล้วก็มาว่าวตัวนี้นิดนึง ให้มันหายนิดนึงหายนิดนึง เหมือนกระโถนปากแต่นั่นแหละ นะ เมื่อเราบิดเข้าไปปุ๊บมันก็จะพอดีเพี้ยเลยตรงมันตรง แผ่นบนก็เราค่อยๆสลบเข้าลงไปนะ ทีนี้เราพูดเรื่องการขึ้นกระดานเรือ ขึ้นกระดานเรือเห็นไหม เวลาอาจารย์จะบิดไม้เนี่ย จะทำไงไม้เนื้อแข็งอ่ะบิดไม่ไหว ต้องไปต้มก่อน นะหลักการก็คือไปต้มก่อน นี่คือเคล็ดลับง่ายๆต้มนิดนึงไม่ต้องต้มมากมายนะเห็นไหมอาจารย์ตั้งเตาแก๊สมันนะ เห็นเตาแก๊สไหม น่ะมีนะ มีเตาแก๊สต้มน้ำอยู่ แล้วเราจะพูดเนี่ยเพราะเราจะนิ่มนี่ไม้ประดูนะนี่ไม้ประดู ประดูส้มประดูส้มเป็นไม้มีชื่อที่สุดในเมืองไทย เรา อายุน่านะไม่น่าจะต่ำกว่า800-900 ปีนะ ตัวนี้ อันนี้วันนี้อาจารย์จะมาคำนวณครับว่าคนเรือเราเนี่ย อ้าว นะ เห็นว่าเวลาขึ้นไปแล้ว มันก็จะเป็นสวยงาม นะสวยงามและตัวนี้ทำไมห่าง อันนี้อาจารย์ตั้งใจทำว่าให้มันห่างเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแซมมาพูด ดีด เอาเกณฑ์ตัวนี้เป็นหลัก นะเกณฑ์ตัวหลักแล้วเป็นกั้นสำหรับกั้นห้องเรือไอ้เฉพาะท้ายด้วย นะเลยไม่มีปัญหา <coughs> วันนี้เวลาเราจะขึ้นเนี่ยวันนี้เราจะคุยเรื่องว่า งานเรือไม่ว่าจะเป็นเรืออะไรก็ได้แต่เป็นเรือขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นเรื่องของไอ้ การวางมาตราส่วน คือการใช้มาตราส่วนเนี่ยสำคัญมากครับนะสำคัญมากเลยใช้มาตราส่วนเนี่ย เพราะว่ามาตราส่วนของเราเนี่ยมันสามารถที่เราจะไปกำหนด พื้นฐานของมันได้เลยว่าเรือลำนี้เราใช้เท่าไหร่1 ต่อ 10เช่นว่า1 ต่อ 10 1 ต่อ 100 1 ต่อ 20 1 ต่อ 50เราก็สามารถทำของมันได้หมด บางคนก็ยังไม่เข้าใจนะไม่จังเรื่องการสเกล คือหมายว่าถ้าเราสเกลได้เนี่ย งานตัวนั้นออกมา เราสามารถที่จะยัง ได้เลยว่าเรือลำนี้เช่นอ้าว เรือลำนี้ อาจารย์ใช้เท่าไหร่แม่ตา เราจะพยายามใช้มาตราให้ได้1 ต่อ 10หรือ1 ต่อ 100หรือ1 ต่อ 40หรือ1 ต่อ 50แล้วได้ทั้งนั้น แต่เรือลำนี้อาจารย์ ใช้มาตราส่วน1 ต่อ 10นะ1 ต่อ 10หรือ1 ต่อ 100แต่ความจริงมันไม่ใช้1 ต่อ 100นะ1 ต่อ 100เอา นะเรือลำนี้ยาวอะไร เรือลำนี้ยาวทั้งหมด2 เมตร 70นะ2 เมตร 70นะครับ นะลำนี้270ตอนนี้ไอ้ตัวนี้2 เมตร 10ขึ้น1 1เรือลำนี้ยาวประมาณสัก100 ลำ100 ลำลำนี้ไม่ใช่10 ลำนะ100 ลำ100 ลำเนี่ยมันก็จะได้เท่า ไปวางเรียงอยู่บนเรือใหญ่นะก็ได้ประมาณเรือของจริงอ่ะก็ได้100 ลำ100 ลำวางแบบ100 ลำ นะนี่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น ถ้าเราสเกลออกมา ทำด้วยสเกล อะไรก็ไม่ต้อง ไปว่า ปูยุ่ง เพราะเราทำ1 ต่อ 100เราก็ สามารถที่จะคำนวณต่างๆอ้าว1 ต่อ 100ปั๊บสูงอะไรสูงอะไรลำนี้สูง3 เมตร 20 เซนเห็นไหมแล้ว3 เมตร 20เราก็ทำได้เลย3 เมตร 20 3 เมตร 20อ้าวโขน เราไม่ต้องมายุ่งยากกันมาเพราะเรา1 ต่อ 100โขนยาวอะไร สูงอะไรโขน โขนสูง65 เซน ก็เท่า6 เมตร 50ใช่ไหมเท่ากับ6 เมตร 50ก็เท่ากับ6 เมตร 50เนี่ยกระดูกงู ยาว ง่ายๆนี่เลย กระดูกงูใช้อะไร1 เมตร76 เซน77 เมตร 77ก็16 เมตร ประมาณนั้น16 เมตรก็8 วา ความยาวของเรือ8 วา กระดูกงูนะ อ้าว ทีนี้กงอ่ะ เราถามว่า อาจารย์ แล้วเราจะไปรู้ได้ไงว่าไอเรือลำเนี้ยมันใช้กงเท่าไหร่กี่ลูกบาศก์ฟุต หรือว่าใช้ไอ้ ไม้แผ่นนะ ไม่กี่แผ่นเอ้า เราก็คำนวณได้เนี่ยนะกงท้องนี่เรามาวาดแบบก่อนวาดแบบปั๊บ ไอ้ไม้ตัวนี้เท่าไหร่ ไม้ตัวนี้เท่าไหร่ 40 16 นิ้วแผ่นนี้เท่ากับ16 นิ้ว40 เซน16 นิ้ว พอ16 นิ้วเนี่ยเราไปวาดเป้าปีตีทิ้งมั่งอะไรมั่งก็เหลือ30 เซน30 หรือ 34 เซน35 เซนกำลังสวยนะเหลือ3ก็ไม้แผ่นของจริงๆก็ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ของจริงแผ่นหนึ่งอ่ะนะ ปั๊บเราจะคำนวณไหนคำนวณง่ายๆ เนี่ยมันคำนวณออกมาเป็นเงินได้หมด มันคำนวณออกมาเป็นเงินได้หมดเลยทุกชิ้น เราสามารถที่จะมีเงินประมาณสัก มาไปตอนนี้มีเงินสัก15 ล้าน อาจารย์จวบจะต่อเรือต่อเนี่ยความยาวของมันแค่เนี้ย จะใช้งบประมาณเท่าไหร่ได้ ผมมีแค่15 ล้านเนี่ย อ้าว ว่ากันมาเลยโอ้ยก็คิดกันมาปั๊บเรียบร้อย ตะเสร็จตะเรียบร้อย15 ล้านแม่ทำไปแค่7 ล้านนั่นเอง เหลือเฟือเพราะเรารู้หมดเนี่ย เรารู้หมดเพราะว่าอ้าว แล้วเราจะรู้ได้ไงอาจารย์ก็ถามว่ารู้ได้ไงเพราะเอาคำนวณเอาสิ คำนวณเอาว่าหนึ่ง กระดานนี่กี่แผ่น หนึ่งแผ่นละหนึ่งแผ่น สองแผ่น สามแผ่น สี่แผ่น ห้าแผ่น หกแผ่น เจ็ดแผ่น แปดแผ่น เก้าแผ่น10 แผ่น 11 แผ่น 12 แผ่น13 แผ่น14 แผ่น16 แผ่น เอ้า16 แผ่น 16 แผ่น ก็เอาไอ้16นะ ไปคูณ14 นิ้ว14 นิ้ว ไปคูณ14 นิ้ว14 นิ้วมันเอาคูณสักแค่12 32 เซนครึ่ง13 นิ้วก็แล้วกัน คูณ13 นิ้ว13 นิ้ว16 แผ่นนะ16 แผ่น16 แผ่นคูณไป มันตกเท่าไหร่13 นิ้ว13 นิ้ว13 นิ้ว16 แผ่นนะ6 3 18 6 2 2 6 3 18 6 6 7 1 3 เป็น 3 1 มา 1 8 0นะ ก็เท่ากับ13 16 แผ่นเท่ากับ สองข้าง13 นิ้ว16 แผ่น16 แผ่น นะ ก็เท่ากับ ตัวนี้ คูณด้วยเป็นลูกบาศก์ฟุตวันเดี๋ยวก็ต้องมาคิดเป็นในลูกบาศก์ฟุตก่อน หรือว่าลำเนี่ย ไม้ นิ้วครึ่ง คูณ 12.5 12.5 คูณ ด้วย ความยาว ทลายความยาวของมัน13 วา13 วา26 เมตร26 เมตร ได้แล้ว เนี่ยหนึ่งข้างเป็นเงิน เท่าไหร่ ไม้พอแล้วเราได้เมื่อเราได้จำนวนไม้แล้ว เป็นแผ่น16 แผ่น เป็นเงินทั้งหมด สมมติว่า เครื่องคิดเลขไม่อยู่ในตัว วนละคูณได้แล้วปั๊บ16 แผ่น ก็ สองข้าง เป็น32 แผ่น พอ32 แผ่นเราคูณไปหมดเลยคูณกันไปว่าจนมาเป็นลูกบาศก์ฟุตนะพอเป็นลูกบาศก์ฟุตปุ๊บ เราเป็นลูกบาศก์ฟุต มันก็จะอยู่ประมาณสัก ข้างหนึ่งก็ประมาณ อาจารย์ไม่กะไม่ได้วะเดี๋ยวมันต้องอยู่ในเครื่องคิดเลขสมมติว่าอยู่ในข้างนี้ประมาณ ข้างหนึ่ง250 ลูกบาศก์ฟุต200 2 บาท250 ฟุต250 ฟุต ทั้งหมด สองข้างเป็น500 ฟุต สองข้างเป็น500 ฟุต ตอนนี้500 ฟุตเนี่ยตอนนี้เอาโอเคแล้วเรือเนี่ย เราได้มาหมดละกระดานขึ้น500 ฟุต500 ลูกบาศก์ฟุต เอออาจารย์แล้ว กงเราจะหายังไงอะกงอะเราจะไปหายังไง ว่ามันกี่ร้อยบุตรฟุตเพราะมันโค้งไปโค้งมา มันก็ไม่ยากอะไร มันไม่ยากอะไรติงเลยดึงมาเลย ดึงไอ้เนี่ยตรงนี้ก็มาปุ๊บว่ายกันมาตรงนี้ปั๊บนะกงมา40 เซนพอเดียวกว้างกว่า16 นิ้วความยาว ก็4 เมตรความยาวประมาณ4 เมตร4 เมตร มายิงทะแยงไปเลยได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่10สมมติว่าได้1 เมตร1 เมตรพูดง่ายๆไม้1 เมตรมาวาด1 เมตรมาวาด มาตัวนี้ได้1 เมตรแต่นี้เขาเรียกว่าฆ่าช้างเอางาไง ใช่ไหมฆ่าช้างเอางา แล้วเลื่อยไม้ปุ๊บ เนี่ย อ้าว ส่วนนี้ก็ได้เลยเป็นไม้ ไอ้ส่วนนี้ต้องทิ้งแล้วว่า ใช่ไหมพวกนี้ต้องทิ้งจะทิ้งทำไงทิ้ง ก็ต้องวัดเอาตัวนี้กลับหัวกลับหางมาวาดให้เดิมให้ได้ กินเนื้อไม้ให้ได้มากที่สุดทิ้งไม้ให้ได้มากที่สุดเราเรียกว่าเรือเนี่ยมันทำแล้วทำงานพระเรือเนี่ยมันคือฆ่าช้างเอางา ใช่ไหมเอาช้างเอางาเพราะฉะนั้นตีหนึ่งว่ากงตัวหนึ่งเนี่ย มันได้ประมาณ30 ฟุต ไม่ใช่ตัวหนึ่งเนี่ยประมาณ3 ฟุตไม่ใช่ขอโทษที3 ฟุต เมื่อ3 ฟุตตัวหนึ่งเนี่ย3 ฟุต เราก็ต้องตีไปเลยครึ่งฟุต นะ เอาทิ้งไปละครึ่งฟุตนะ หรืออาจจะเกือบฟุตอ่ะทิ้งเลยตีทิ้งไปเป็นฟืนไป แต่ละคนฉลาดฉลาดเขาก็ไม่ได้ถึงทิ้งไม่ได้เผาเป็นฟืนเอามาผ่าเป็นตัวซอยตัวกระทงตัวอะไรได้เยอะแยะ นี่คืออย่างนี้นะอธิบายกันคร่าวๆก่อนวันนี้เอาคร่าวๆก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่มต่อขึ้นกระดานให้ได้สัก2-3 แผ่นก่อนแล้วเดี๋ยวมาอธิบายอีกทีนะ โอเคนะ